กำลังจะออกไปตามล่าหาน้ำแข็งใสค่ะทุกคน <laughs> อากาศร้อนไปกันค่ะ อาม่อนอาโม่น้ำแข็งใสเปล่า โอเค
นี่ค่ะ คือสิ่งที่จะช่วยได้นะคะ อากาศร้อนขนาดนี้ โอ้โห อยากกินหวานๆเย็นๆนะคะ ฝนก็ไม่ตกนะคะ ที่นครสวรรค์ ร้อนมากนะคะ วันหนึ่งก็ สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศา อยู่แบบนี้ทุกๆวัน เป็นไงคะ น่ากินไหมเอ่ย แค่เห็นก็ชื่นใจแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอ้โห ร้อนมาก ดีนะที่ร้านน้ำแข็งใสอยู่ไม่ไกลจากบ้านเรา เพราะอะไร เพราะแดดแรงมากค่ะ อย่าได้ขับรถนะคะตอนนี้ ถ้าเป็นมอไซค์นะคะ นี่ใส่นมแล้ว อื้อหือ หวานเย็นชื่นใจนะคะ มาค่ะ คนละแก้ว คนละแก้วเลย ใส่ถุงเรียบร้อย พร้อมกินค่ะ ไป ได้แล้ว เอาไปฝากพระอาทิตย์แก้วหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ